จังหวัดเลย ประกอบพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรเนื่องในวันวิสาขบูชา พร้อมกัน 77 แห่งทุกจังหวัดทั่วประเทศ ที่บริเวณมณฑลปลูกพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวง อำเภอเมืองเลย นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรพร้อมด้วยข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเลย ภาครัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชนทุกภาคส่วนเข้าร่วมพิธี โดยหลังจากการประกอบพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรได้มีการเปิดวิดีทัศน์ ธรรมนาวาวัง ธรรมะพระราชทาน เนื่องในวันวิสาขบูชา พุทธศักราช 2568 ให้ประสบนิกร และพุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมพิธีได้รับชม เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองสืบไป
อำเภอด่านซ้ายเปิดงานนมัสการพระธาตุศรีสองรัก ดินแดนแห่งสัจจะและไมตรี ครบรอบ 465 ปี ที่บริเวณลานหน้าพระธาตุศรีสองรัก อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย นายชัยพจน์จรุนพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดงานนมัสการพระธาตุศรีสองรัก ประจำปี 2568 พร้อมด้วยท่านบุญพลังวิไลศักดิ์เจ้าเมืองบ่อแตน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายธนายุทธใยแก้ว นายอำเภอด่านซ้าย เจ้าพ่อกวน เจ้าแม่นางเทียม คณะพ่อแสนนางแต่ง หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมพิธีเปิดงาน โดยช่วงเช้าก่อนพิธีเปิดงานมีพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีคารวะพระธาตุศรีสองรัก เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมกันนี้ นางรำจำนวน 899 คน แสดงพลังจิตศรัทธา รำถวายองค์พระธาตุศรีสองรัก3รอบ อย่างสวยงามตระการตา รวมถึงการแสดงรำเปิดงานบูชาคารวะธาตุจากนักเรียนโรงเรียนศรีสองรักวิทยาอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย อัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สรงน้ำพระธาตุศรีสองรัก ในงานนมัสการพระธาตุศรีสองรักประจำปี 2568นายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย อัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อทรงองค์พระธาตุศรีสองรัก ในงานนมัสการพระธาตุศรีสองรัก ประจำปี 2568 พร้อมด้วยนายประยูร อารันรุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เจ้าพ่อกวน ดร.ถาวรเชื้อบุญมี ผู้นำทางจิตวิญญาณ อำเภอด่านซ้าย เจ้าแม่นางเทียมประกายมาศเชื้อบุญมีนายธนายุทธใยแก้ว นายอำเภอด่านซ้าย หัวหน้าส่วนราชการ พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ลูกผึ้งลูกเทียนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
จังหวัดเลย จัดโครงการชีวิตพอเพียง สร้างภูมิคุ้มกันอย่างเข้าใจ ป้องกันภัยทุกรูปแบบ ที่โรงเรียนบ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย นายกิติคุณบุตรคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธีการอบรมโครงการชีวิตพอเพียง สร้างภูมิคุ้มกันอย่างเข้าใจ ป้องกันภัยทุกรูปแบบ นักเรียนปลอดภัย ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด โดยมีนายยศวัฒน์ พัชรศักดิ์สกุล นายอำเภอวังสะพุง นายเจนภพชัยวัน ผู้อำนวยการสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจ ในการน้อมนำพระบรมราโชบายการศึกษาทั้ง 4 ด้าน ด้านการมีทัศนคติต่อบ้านเมือง ด้านการมีพื้นฐานชีวิตมั่นคง มีคุณธรรม ด้านการมีงานทำ มีอาชีพ ด้านการเป็นพลเมืองดี อำเภอเอราวัณ เปิดงานสืบสานวัฒนธรรม ตำนานประเพณีบุญบั้งไฟเอราวัณ หนึ่งเดียวของจังหวัดเลย ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านเอราวัณ นายประยุน อลันลุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดงานบุญบั้งไฟอำเภอเอราวัณ ครบรอบ 32 ปี พร้อมโชว์ 6 ขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ตระการตา โดยมีนางสาวภูมิรินทร์คงเพียรธรรม ปลัดจังหวัดเลย นายกฤษณะลักษมณี นายอำเภอเอราวัณ นายอนิรุทธ ต่อบวรรัตน์ นายอำเภอนาด้วง หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมงาน ประเพณีบุญบั้งไฟเอราวัณ นับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมประเพณี ที่ชาวอำเภอเอราวัณมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และได้มีการจัดงานติดต่อกันมาอย่างยาวนานเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้ครบรอบ 32 ปี เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีบุญบั้งไฟ ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของอำเภอเอราวัณ และส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่
จังหวัดเลยจัดงานสืบสานวัฒนธรรมโบราณ พิธีล้างพระธาตุศรีสองรัก สักขีพยานสัมพันธไมตรีสองแผ่นดิน 465 ปี นายไพรินทร์ ลิ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมด้วยนายธนยศ ทิมสุวรรณ สสเลยเขต 3 เจ้าพ่อกวน ดร.ถาวรเชื้อบุญมี ผู้นำทางจิตวิญญาณ เจ้าแม่นางเทียม ประกายมาศเชื้อบุญมี นางสาวภูมิลินทร์คงเพียรธรรม ปลัดจังหวัดเลย นายธนายุทธใยแก้ว นายอำเภอด่านซ้าย หัวหน้าส่วนราชการ ลูกผึ้งลูกเทียน ประชาชน และนักท่องเที่ยว ร่วมพิธีล้างพระธาตุศรีสองรัก ประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมายาวนาน ปีนี้ครบรอบ 465 ปี และเป็นพระธาตุแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีพิธีล้างพระธาตุ โดยเจ้าพ่อกวนพร้อมด้วยข้าราชการ จะนำถังน้ำขึ้นไปเดินบนองค์พระธาตุ พร้อมกับล้างจนรอบองค์พระธาตุ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยให้การต้อนรับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในโอกาสเดินทางมาสักการะพระธาตุศรีสองรัก สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพไทยลาว เฉลิมฉลอง 75 ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาว นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมภริยา และคณะผู้บริหารจังหวัดเลย ให้การต้อนรับท่านทองสวรรค์พรหมวิหาร รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ท่านวาสนาพรหมวิหารภริยา ท่านคำพันธ์อันลาวัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย ท่านสมศักดิ์วิไลธร กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำจังหวัดขอนแก่นและภริยา ในโอกาสเดินทางมาสักการะพระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย โอกาสนี้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและภริยา ปลูกต้นจำปาจำนวน1ต้น ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยและภริยา ปลูกต้นจำปีจำนวน1ต้น ไว้ณบริเวณสนามด้านขวาองค์พระธาตุศรีสองรัก
อำเภอเชียงคาน เปิดงานประเพณีวัฒนธรรมผีขนน้ำหรือแมงหน้างาม ประจำปี 2568 ที่ลานเจ้าปู่และวัดโพสี บ้านนาซาว ตำบลนาซาว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย นายประยุน อลันลุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดงานประเพณีผีขนน้ำหรือแมงหน้างาม ประจำปี 2568 โดยมีนายอภินันท์สุวรรณโค นายอำเภอเชียงคาน หัวหน้าส่วนราชการ นักท่องเที่ยว และประชาชนเข้าร่วมงาน ประเพณีผีขนน้ำหรือบุญเดือน 6 ของชาวตำบลนาซาว ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี เป็นการละเล่นตามความเชื่อของคนโบราณที่ยึดถือกันมาช้านาน เชื่อว่าเมื่อมีการละเล่นผีขนน้ำจะทำให้ฝนตกตามฤดูกาล บางก็เชื่อว่าการละเล่นเพื่อเซ่นไหว้สัตว์เลี้ยงที่มีคุณประโยชน์ เช่น วัว ควายที่ล้มหายตายจากไปในแต่ละปี จะมีการจัดขบวนแห่ฟ้อนรำอันสวยงาม ซึ่งแสดงออกถึงการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ และขึ้นชื่อสืบมาจนถึงปัจจุบัน
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่จังหวัดเลย ติดตามโครงการคมนาคมในจังหวัดเลย เร่งผลักดันงบกว่า 70 ล้านบาท สร้างจุดพักรถถนนคู่ขนาน เพิ่มความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยดร.มณพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะ ลงพื้นที่จังหวัดเลย ติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม เกี่ยวกับแผนงานด้านโครงสร้างพื้นฐานที่มุ่งพัฒนาโครงข่ายสายทางหลักและสายรองให้ประชาชนเดินทางได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เพื่อยกระดับศักยภาพของจังหวัดเลย รองรับการเติบโตของเมืองเชื่อมโยงแหล่งผลิตการค้าการลงทุน การค้าชายแดนการท่องเที่ยวและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยจะเร่งผลักดันข้อเสนอแนะให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง โดยมีนายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมด้วยนายกิติคุณบุตรคุณ นายประยูร อรัญรุต นายไพลินลิ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงคมนาคม หัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ